Step แรกอะใช้สูตรนะ cancel สองที แล้วก็ไป skip skip ได้อะไร ตอนเนี้ยลุงยังไม่มีเลย โอ้ย แค่ลุงคือ แค่ลุงเหม่งยังยากเลย สูตรนี้เอาไปทิ้งก่อนเลยตอนนี้ เมสซี่ยืนเหรอ มาทุกสูตร เมสซี่ลุยแล้ว สูตร เฮงเฮงรวยรวย เมื่อไหร่จะรวยเพชรกับเขาบ้าง กดขนาดนี้เอาอะไรมารวย <coughs> มาสอง ลุงให้เห็นหน่อยเถอะ โอ้โห ไม่มีลุ้น ไม่มีลุ้นอะไรเลย
私たちは。
ไม่ต่างกับเมื่อกี้เท่าไหร่ หน้าตู้สักตัวไหมอะ step สามอะ ครั้งที่แล้วก็เจ็บกับชินจิไปแล้ว ชินจิเคนเซในอีตู้กลางเดือนเนี่ย ขอสักหน่อยได้เปล่า
今年はだるま落としでパーッと盛り上がろうぜ。
เบื่อโก โอ้ แล้วมันต้องได้โกะด้วยนะ โกะร่างนี้แม่ง โอ้โห โอ้ย โอ้ยแม่งแล้วมันได้โกะด้วยนะ คือตัวอื่นแม่งหลังตู้ก็มีเยอะแยะ อีโกะนี่อีกแล้วเหรอ โอ้ย โกะเป็นอะไร แม่ง ครั้งที่แล้วก็ชิมไปอีลาเน่อยู่ ครั้งนี้ก็ รวยไหม แม่งเพชรเพิ่งขึ้นพันมาได้แป๊บเดียวแม่งตกอีกแล้ว
その一撃がノイトラ様に届くことなど
โอ้ย
ありはしない。
แม่งเอ้ยเทสลา แม่งออกแต่หลังตู้ จะบ้า แม่งตัวเดียวด้วยไหมเนี่ย ไม่แถมเลยเหรอ โอ้โห โอ้ย ซีดเหลือเกิน อันนี้มาหาใคร หาหน้าตู้อะใครก็ได้ ไปสักหกไหมล่ะ อ่ะ อีกสักการันตีอะ คือคงไม่ไปถึงสิบอะ แต่เออ หกก็ได้วะ ไม่งั้น อ่ะ หกแล้วมันก็จะได้จบจบ สรุปว่าอีหน้าตู้แม่งไม่มาก็ โอ้ยผีเสื้อแม่งก็ไม่เคยให้หวังไม่ลุ้นอะไรเลย
さんぷんし
คือถ้าไม่นับการันตีก็คือได้หนึ่งเลยนะ ตอนเนี้ย หนึ่งเดียว ความโลภบังตา อืม บังจริง พอกดแล้วมันไม่ออกมันก็ค้างคาใจอะเนาะ อ่ะ สุดท้าย เพชรไม่พอด้วยแหละ ไม่ใช่หรอก
今年はだるま落としでパーッと盛り上がろうぜ。
ไป เราปิด stream เถอะเราไม่อยู่แล้ว กูไม่อยู่แล้วเนี่ย ปิดเลยได้ปะ เอ้า แล้วกูกดข้ามเฉย โอเค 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 โอ้ย เอ้ยเหมือนโดนถีบตกผาแล้วก็ โอ้ย ได้อยู่ เมื่อกี้ตอนออกโกะก็คือไม่เอาแล้วล่ะ ไม่ตบหัวแล้วรูปหลังแท้ๆ รอดไปนะ
その一撃がノイトラ様に届くことなどありはしない。
มันไม่มีตัวอื่นออกแล้วเหรอ ฮะ เกือบด่าแล้วใช่ เมื่อกี้คือ โอเค ถือว่าใช้ได้ หกสเต็ป <coughs> หน้าตู้ หนึ่งตัว มี ห้าดาว ห้าตัว ก็ใช้ได้ โอเค ก็ได้ จัดไป ร้อยหนึ่ง ถือว่า แถมแถมไป มันเอ้ย ไม่ตัด รอด แล้วต้องมาลุ้นอีกนะว่าออกกี่ตัว
今日は私と可愛い仲間たちのハロウィンパーティーよ。
ใครวะ มีเลว
静かな雨音はウェコムンドの闇に似ているな。
มีเลว
欲しいと言うならくれてやる。
แม่งมีหมดแล้ว
君たちの矮小な脳髄には
เอ้ยมาอยู่รีโอเคโอเค
少々刺激の強い衣装かもしれないね。
โอ้ย